โคมไฟถนน แอล อี ดี โซล่าเซลล์ รุ่น MAX มาแกะกล่องกันดูนะครับ ภายในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ดังนี้ครับ มีโคมโซลาร์เซลล์ ขายึดโคม รีโมทควบคุม น็อตยึด และถ่านแถมมาให้สองก้อนครับ สำหรับวิธีการติดตั้งก็ง่ายนิดเดียวนะครับ เพียงแค่นำขายึดใส่ตัวโคมโซลาร์เซลล์แบบนี้ แล้วก็ยึดน็อตให้เรียบร้อยครับ เหมาะสำหรับติดตั้งภายนอกอาคารนะครับ ไม่ต้องเดินสายไฟ ค่าไฟ ศูนย์บาท ได้มาตรฐาน ไอ พี หกห้า กันน้ำกันฝุ่นครับ ให้ความสว่างด้วยแสง daylight และให้ค่ากระจายแสงที่สูงมากแบบนี้นะครับ สำหรับวิธีการใช้รีโมทควบคุมนะครับ มีทั้งปุ่มเปิดและก็ปุ่มปิดตัวโคมแบบนี้ครับ สำหรับปุ่ม auto นะครับ จะทำให้ตัวโคมทำงานอัตโนมัติครับ กลางคืนไฟจะติดและกลางวันไฟจะดับครับ และมีปุ่มเพิ่มและลดความสว่างของตัวโคมครับ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ขนาด ขนาด หนึ่งร้อย วัตต์ สองร้อย วัตต์ สี่ร้อย วัตต์ และ ห้าร้อย วัตต์ โคมไฟถนน แอล อี ดี โซล่าเซลล์ รุ่น MAX หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ